สวัสดีค่ะน้องอุ้มนิสสันโคราชนะคะวันนี้น้องอุ้มจะพามาดูรถเป็นตัวนิสสันอเมร่าสีฟ้ามุกค่ะเป็นตัวท็อปค่ะตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวท็อปหลังคาดำเลยค่ะตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งอีกไนท์ค่ะรอบคันเลยค่ะมีทั้งหมดด้วยกัน5ชิ้นค่ะชิ้นแรกก็คือเป็นสเกิร์ตหน้าค่ะแล้วก็ชิ้นที่2สเกิร์ตท้ายชิ้นที่3 4ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างทั้ง2ฝั่งนะคะแล้วก็ชิ้นที่5ค่ะจะเป็นสปอยเลอร์หลังค่ะ ค่ะเดี๋ยวอุ้มพามาดูข้างหน้าค่ะข้างหน้ากระจังหน้าเขาเปลี่ยนแบบใหม่นะคะก็ดูเป็น V shape ใหญ่กว่าเดิมค่ะ ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็โลโก้ก็เปลี่ยนแบบใหม่นะคะ รุ่นนี้นิสสันอเมร่าได้ใส่โลโก้ใหม่ก่อนเขาเลยค่ะไฟหน้าตัวนี้นิสสันอเมร่าตัวท็อปเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะเราตั้งก้านไว้ที่ออโต้ค่ะเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็เขาสามารถตบไฟสูงต่ำให้ด้วยค่ะเวลาสมมุติเราขับ รถสวนเลนถ้าเกิดว่ามีรถมอเตอร์ไซค์หรือไฟเล็กๆเป็นรถคันใหญ่ก็ได้หรือคันเล็กก็ได้ค่ะไฟเขาก็จะตบลงให้แล้วก็ถ้าเกิดว่า รถผ่านไปแล้วไฟก็จะตบขึ้นให้อัตโนมัติเลยค่ะอันนี้ก็เขาทำมาให้ค่ะก็สะดวกสบายค่ะเราไม่ต้องมาเปิดปิดเลยถ้าเกิดว่าเรากลัวคันข้างหน้าเขาแสบตางี้คันนี้ตอบโจทย์ค่ะแล้วก็ แม็กค่ะแม็กตัวนี้ทำเป็นดำเงาอะค่ะดำล้วนให้ลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่ามาจากโรงงาน จะเป็นแบบคันนั้นนะคะก็จะเป็นก้านสีเงินเงินแบบนี้ค่ะที่ยังไม่ทำคันนี้คือทำให้แล้วค่ะลูกค้าเลือกเป็นดำล้วนค่ะแล้วก็ฟิล์มนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเขา ค่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก สเกิร์ตท้ายตัวนี้เนาะสเกิร์ตท้ายตัวนี้เขาก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงาอะค่ะให้ถ้าเกิดว่ารถ ไม่ใช่สีดำอะค่ะมันจะมีตัดดำทุกสีเลยค่ะ ก็ทำให้แบบมีมิติดูสปอร์ตขึ้นค่ะสปอยเลอร์ก็ทำตัดกับตัวรถค่ะเป็นสีดำค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทบวกกับขาวหลังคาดำก็อีก 15,000 เอ้ยบวกสี ฟ้ากับหลังคาดำค่ะเป็น 15,000 บาทขาวหลังคาดำก็ 15,000 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นก็ทักน้องอุ้มมาได้นะคะ มีโปรโมชั่นดาว เริ่มต้นที่ 0% ค่ะสำหรับลูกค้าเก่านิสสันเฟิร์สเนาะแล้วก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ค่ะ ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ว่าโปรโมชั่นที่กล่าวมานี้ข้างในมันมีอะไรบ้างต้องใช้เอกสารอะไรอาชีพแบบไหนถึงออกได้ค่ะ เดี๋ยวน้องอุ้มอธิบายให้ฟังอีกทีเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะไปแล้วค่ะ ฝากลูกค้ากดติดตามหน่อยนะคะ